ประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่ของเราและรวมถึงคนอื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้องแล้วก็อยากจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในในวันนี้ด้วยกันนะครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวภัทราพรกองสถานจากโรงเรียนวชิราลัย รับหน้าที่เป็นพิธีกรงานในวันนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะมากล่าวถึงงานเปิดสภาพลเมืองวาระขนส่งเชียงใหม่ เราจะมากล่าวถึงที่มาของงานกันก่อนค่ะ สืบเนื่องจากการผลักดันเรื่องเชียงใหม่มหานคร ซึ่งเป็นการกระจายอำนาจรัฐ ให้ท้องถิ่นบริหารจัดการตนเอง หรือที่เรารู้จักกันดีว่า
ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนหลายส่วนนะครับ
เขตปกครองตนเอง
สื่อโทรทัศน์สื่อทีวีนะครับ
หรือเขตปกครองพิเศษนั่นเองค่ะ
สื่อ
ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการขนส่งและการจราจร
ตามหนังสือพิมพ์นะครับ ที่ได้ ให้ความสำคัญนะครับ
ทำให้เกิดงานในวันนี้งานเสวนาเปิดสภาพลเมืองวาระขนส่งมวลชนเชียงใหม่ค่ะ
ต่อประเด็น ในเรื่องนี้นะครับการเปิดสภา พลเมือง ว่าเรื่องว่าเรื่องเรื่องของขนส่ง
ตอนนี้คิดว่าการขนส่งเนาะเลย คิดว่าในเชียงใหม่มันมีรถรถส่วนตัวมากเกินไปเนาะแต่ว่าที่มันเป็นการขนส่งสาธารณะเนี่ยคิดว่ายังไม่ค่อยเป็นระบบอันที่หนึ่งอย่างที่เราเห็นก็คือรถแดงเนี่ยเยอะเกินไปแต่ไม่รู้ว่าสายไหนเป็นสายไหนเนาะ แต่ว่าในส่วนที่เป็นสายอื่นๆที่ออกไปนอกเมืองนี่คิดว่าก็โอเคแล้วอย่าง เอ่อสายจอมทองก็จะเป็นสีเหลืองสายแม่แตงก็จะเป็นสีขาวหรือว่าสันทรายสีเขียวอะไรแบบอันนี้เข้าใจได้เนาะแต่ว่าไอ้ที่อยู่ในเมืองเนี่ยคิดว่ายังวุ่นวายอยู่ถ้ามีการจัดระบบที่ดีกว่านี้ก็ คิดว่ารถติดหรือว่าปัญหารถแดงอาจจะ ไม่ไม่เป็นแบบนี้
อ๋อ
ขนส่งมวลชนเนี่ยรถขนส่งมวลชนเนี่ยตอนนี้เรานี่ เขาเรียกอะไรอ่ะ ขาดนะฮะไม่เราไม่ไม่พร้อมไม่มีความสมบูรณ์พร้อม นะครับตอนนี้เราจะมีบริการเฉพาะรถสองแถว นะครับก็รถสองแถวนี่ก็รู้สึกว่าจะมีมากเกินไป นะครับก็จะเป็นปัญหาเรื่องระบบการจราจร ยิ่งในปัจจุบันนี้ รถของส่วนบุคคลนี่ก็เยอะอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะชั่วโมงเร่งด่วน ตอนเช้า เวลาโรงเรียนเปิดก็ดี วันทำงานราชการก็ดีจะทำให้รถติดขัดมากในตัวเมืองเชียงใหม่ นะครับ ก็ต้อง มีการบูรณาการร่วมกันนะครับระหว่าง ทางขนส่งจังหวัดนะครับแล้วก็ ท้องถิ่น นะครับท้องถิ่นจังหวัดไม่ว่าจะเป็นเทศบาล นะฮะก็ต้องมาร่วมกันและระบบการจราจรนะครับทางด้านจราจรทางขนส่งทางเทศบาลนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยก็เคยมีนะครับเขาเรียกรถเมล์นะครับรถเมล์ประจำเส้นทางต่างๆเนี่ยของในในเทศบาลเราก็ตอนนี้ก็เห็นยกเลิกไป ไม่ทราบว่าด้วยเพราะความเคยชินหรือ ความของคนในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยไม่นิยมใช้ หรือ อาจจะเพราะว่าการบริการไม่ดี นะครับหรืออาจจะ ทำให้ คนไม่ค่อยไม่ค่อยนิยมใช้ นะครับนี่ก็เป็นเป็นสิ่งที่น่าคิด ที่บอกว่าต้องมาร่วมบูรณาการร่วมกันไม่ว่าจะเป็นทางเทศบาลนครเชียงใหม่ก็ดีจราจรขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ก็ดีนะครับต้องหาสาเหตุ นะครับว่า ทำไมในระบบขนส่งมวลชนในเชียงใหม่ มันติดขัดอะไร นะครับ
พลเมือง หมายถึงคนที่รู้ร้อนรู้หนาว เอาใจใส่ต่อเรื่องของสังคม สาธารณะ โดยมีความรับผิดชอบ กระตือรือร้นที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพื่อให้คุณภาพชีวิตของผู้คนและชุมชนดีขึ้น สภาพลเมือง เป็นที่ที่ให้พลเมืองได้เสนอสิ่งที่อยากเห็น ปัญหาที่อยากแก้ไข และทางออกแล้วพูดคุยร่วมกันนำไปสู่การแก้ไขปัญหาพัฒนาบ้านเมืองร่วมกัน ทำไมต้องมีสภาพลเมืองที่ผ่านมาการทำงานหรือดำเนินนโยบายต่างๆที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน จะเกิดจากการทำงานของรัฐ ทำให้บ่อยครั้งพบว่าทิศทาง หรือนโยบายที่เกิดขึ้นไม่สามารถแก้ปัญหาหรือตอบสนองความต้องการของประชาชนได้ การมีสภาพลเมืองจึงเป็นการเปิดพื้นที่ให้พลเมืองหรือประชาชน มีโอกาสได้แสดงเจตจำนงหรือความต้องการของตนต่อนโยบายสาธารณะต่างๆ เพื่อให้มีรัฐนโยบายที่สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้เหมาะสมยิ่งขึ้น หลักการของสภาพลเมือง ทุกคนสามารถใช้อำนาจของตนผ่านสภาได้อย่างแท้จริง เป็นการพัฒนาประชาธิปไตยทางตรง เป็นการใช้พลังทางปัญญาและพลังทางสังคม การสร้างความเข้าใจ ความตระหนัก และเป็นส่วนหนึ่ง เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงกับชุมชน เป็นกลไกการเชื่อมต่อระหว่างประชาชนกับสภาท้องถิ่น และฝ่ายบริหารของท้องถิ่น วัฒนธรรมของสภาพลเมืองเป็นธรรมชาติกึ่งทางการ เพื่อเป็นการเชื่อมต่อกระบวนการของประชาชนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และให้เป็นนโยบายทางการเมือง สภาพลเมืองมีกฎหมายรองรับหรือไม่ตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ประชาชน มีสิทธิ์ในการขอข้อมูลข่าวสารจากหน่วยงานของรัฐ ตามพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสาร สภาพลเมืองจะทำหน้าที่แทนบุคคล ต้องให้ความเคารพ ให้เกียรติประชาชน ให้ประชาชนมีส่วนร่วม รัฐและรัฐท้องถิ่นทำงานมีประสิทธิภาพ มีคุณธรรม โปร่งใส นอกจากนี้ กฎหมายยังได้รับรองให้ประชาชนสามารถเข้าชื่อเสนอข้อบัญญัติกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อเสนอนโยบายสาธารณะ การทำประชาพิจารณ์ รวมทั้งการใช้สิทธิ์ถอดถอนผู้ที่ได้รับการเลือกตั้งอีกด้วย สภาพลเมืองมีหน้าที่ดูแลนโยบายการพัฒนา ทำหน้าที่ให้ข้อเสนอแนะต่อทิศทาง นโยบาย และเป็นที่ปรึกษาระดับเชียงใหม่มหานคร โดยมีกรรมาธิการเมืองเข้าร่วมเป็นคณะกรรมการยุทธศาสตร์แต่ละด้าน รวมทั้งร่วมปฏิบัติการตรวจสอบการทำงานของนักการเมืองท้องถิ่น ข้าราชการประจำ แล้วนำคดีขึ้นสู่ศาลในฐานะผู้เสียหาย และยังมีอำนาจยื่นข้อเสนอเพื่อถอดถอนสมาชิกสภาเชียงใหม่มหานคร โดยการตรวจสอบเน้นกระบวนการทางสังคม เช่นประชาพิจารณ์ ไต่สวนสาธารณะ ส่งเสริมสนับสนุนให้สมาชิกองค์กรพลเมือง อนุรักษ์หรือฟื้นฟูจารีตประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น ศิลปะหรือวัฒนธรรมอันดีของชุมชนและชาติ
ซึ่งหลังจากนี้เราจะร่วมกันนะเจ้าอ่านคำประกาศสร้างสรรค์เมืองเจียงใหม่นะเจ้าก็ขอเรียนเชิญนะเจ้าไอโซวิงตันอุดนะเจ้าได้เป็นตัวแทน
เพื่อให้จังหวัดของข้าพเจ้า ไปสู่จังหวัดจัดการตนเอง
ทีนี้เนี่ยในช่วงหนึ่งร้อยสามปีที่ผ่านมาเนี่ยเชียงใหม่ได้ถูกรวมศูนย์ อำนาจการปกครองเนี่ยไปสู่ส่วนกลางคือกรุงเทพมหานครเนาะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยถือว่าครบ หนึ่งร้อยสามปี เพราะฉะนั้น
ร้อยยี่สิบปี
หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจะร่วมกันรณรงค์นะครับเชิญชวนพี่น้องเชียงใหม่ทุกหมู่เหล่าทุกกลุ่มทุกองค์กรทุกภาคีมาร่วมรณรงค์ คือวันนี้เราถือว่าเป็นวันครบรอบการรณรงค์หนึ่งร้อยยี่สิบวันเนาะ ของการรณรงค์ซึ่งเราก็รณรงค์มาตลอดนะฮะทุกๆสัปดาห์ทุกๆวันเรามีการเดินรอบคูเมือง เจ็ดจุดสี่ กิโลเมตรนะแล้วก็ทุกๆวันอาทิตย์ของทุกสัปดาห์เนี่ยก็จะมีการเสวนามีการพูดคุยกันนะครับถึงแนวทางการจัดการตนเองของในประเด็นต่างๆในเชียงใหม่มหานครเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยทำพิธีพิเศษขึ้นนิดนึงก็คือว่ามีการปลูกต้นไม้นะครับรอบคูเวียงเชียงใหม่เพราะว่าต้นไม้จากการที่เราเดินรอบคูเวียงเชียงใหม่เนี่ยเราพบว่ามีต้นไม้ตายนะครับจำนวนมากนะครับก็เลยมีการปลูกต้นไม้นะฮะเราอยากจะให้เชียงใหม่เนี่ยนะฮะเขียว มีพื้นที่สีเขียวอยากให้เชียงใหม่สวยร่มรื่น และมีกลิ่นหอมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยปลูกต้นยางนาต้นจำปี
เนื่องจากการผลักดันเรื่องเชียงใหม่มหานคร ซึ่งเป็นการกระจายอำนาจจากรัฐส่วนกลางให้ท้องถิ่นบริหารจัดการตนเองได้อย่างสมบูรณ์ มีเป้าหมายสำคัญประการหนึ่งคือ การพัฒนาความเข้มแข็งภาคพลเมือง ในการร่วมพัฒนานโยบายสาธารณะ กับองค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยมีสภาพลเมืองเป็นกลไกสำคัญ และเพื่อให้กลไกดังกล่าวทำงานและมีบทบาทได้จริงคณะปฏิบัติการสภาพลเมืองจึงทำการเปิดสภาพลเมืองวาระขนส่งมวลชนเชียงใหม่
จังหวัดจัดการตัวเองนั้นเนี่ยบทบาทของสภาพลเมืองรูปแบบต่างๆเป็นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่เข้ามาร่วมในเวทีวันนี้ซึ่งเป็นเวทีในการเปิดสภาพลเมืองครั้งแรกนั้นเนี่ย บทบาทของท่านต่างๆที่เข้ามาร่วมในการจัดเวทีครั้งนี้เนี่ย จะ ช่วยกันในแง่ของการเติมเต็มรูปธรรมของการจัดทำร่างกฎหมายนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะปูพื้นเพื่อเชื่อมโยงกับเรื่องของสภาพลเมือง ให้เห็นนั้นเนี่ยนะครับก็คือว่า ในการเคลื่อนไหวเรื่องของการปกครองตนเองเรื่องของการอยากจะเห็นระบบการปกครองที่ดีกว่าที่เป็นอยู่ปัจจุบันอันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เราทำมาโดยต่อเนื่องและตลอดนะครับแล้วก็สิ่งที่เราทำในครั้งนี้นั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่มีการเคลื่อนไหวคู่ขนานกัน สามสี่ สายด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวในเชิงสัญลักษณ์การเคลื่อนไหวในเชิงของวิชาการนะครับหรือการเคลื่อนไหวในเชิงของกระบวนการที่ นำมาสู่การจัดทำการ เคลื่อนไหวในลักษณะที่ทำให้เกิดการแก้ปัญหาอย่างแท้จริงนะครับซึ่งวันนี้ท่านที่มาก็เป็นตัวแทนกลุ่มจากการที่ท่านเจอปัญหาอะไรท่านแก้อยู่เขาถอดประสบการณ์ที่ออกมานะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเอ่อมีกระบวนการในการที่จะจัดกระบวนการในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันระหว่างกลุ่มด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นกิจกรรมที่ทำมาโดยตลอดนะครับ ถ้าเกิดพูดถึงตัวสภาพลเมืองนั้นเนี่ยนะครับ ผมลองย้อนกลับไปดูในภาคเหนือนะครับว่ามันมีอะไรที่มันมีลักษณะคล้ายๆกับสภาพลเมืองบ้างนะครับ ในทางวิชาการเองก็พยายามจะไปค้นเปรียบเทียบกับต่างประเทศดูว่าในต่างประเทศที่ระบบการจัดการจัดการตัวเอง ระบบการปกครองท้องถิ่นที่มันเข้มแข็งนั้นเนี่ย เขามีอะไรที่มันเทียบเคียงกับสิ่งที่เราทำอยู่หรือเปล่านะครับ หากย้อนกลับไปในอดีตนั้นเนี่ย ท่านที่เป็น คนเมืองโดยตรงเนี่ยนะครับคงจะคุ้นเคยกับคำว่าข่วงนะฮะซึ่งข่วงในที่นี้เนี่ยก็เป็นพื้นที่ของหน้าหมู่เป็นพื้นที่ของส่วนรวมในการที่จะนำปัญหาต่างๆมาพูดจานำปัญหาต่างๆมาเล่ากันฟังนำปัญหาต่างๆมาเล่าสู่กันว่าจะหาวิธีการในการแก้อย่างไร แต่ข่วงนี้ได้ถูกลดบทบาทออกไปและถูกยึดไปเป็นเวทีกิจกรรมทางทางเศรษฐกิจมากกว่าแทนที่จะแก้ปัญหาในอดีตที่เกิดเวลาเกิดปัญหาต่างๆขึ้นมาในพื้นที่ของชาวบ้านเนี่ยนอกจากข่วงแล้วเนี่ยยังมี กลุ่มต่างๆที่มีอยู่จริงในในชุมชนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มหนุ่มสาวต่างๆเหล่านี้นะฮะ ถ้าเกิดนอกจากข่วงแล้วยังมีคำว่า ลานบ้านลานเมืองลานวัดนะพวกนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นรากเดิมในทางประวัติศาสตร์ของบ้านเราที่มันเป็น พื้นที่ซึ่งจะทำให้เรามาพูดคุยกันคล้ายๆกับสภาพลเมืองปัจจุบัน ในต่างประเทศเองนั้นเนี่ยเขามี city hall มีศาลาประชาคมในการแก้ปัญหานะครับ บางเมืองอาจจะเรียกว่าเป็น town meeting เป็นการพบกันของคนที่อยู่ในเมืองเพื่อมาช่วยกันแก้ปัญหานะครับเพราะฉะนั้นหัวใจของสภาพลเมืองที่เรากำลังทำอยู่ตรงนี้เนี่ยก็เป็นความพยายามในการทำให้กลุ่มคนต่างๆที่มีสำนึกในการที่อยากจะลุกขึ้นมาแก้ปัญหาซึ่งอาจจะเป็นปัญหาเชิงประเด็นที่ท่านสนใจเชิงปัญหาที่ท่านเจออยู่และอยากจะทำให้เกิดการแก้ปัญหาเนี่ยมาพูดคุยถกเถียงกันหาทางกันนะครับแต่เนื่องจากว่าในการจัดทำเวทีแบบนี้เนี่ยเราไม่ได้เป็นลักษณะของการที่จัดทำแล้วมันจะจบสิ้นลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปแบบของเวทีจึงมีลักษณะที่ค่อนข้างจะเป็นทางการนิดนึงในเชิงของการที่จะทำให้เกิดข้อมูลเกิดความชัดเจนเกิด ผู้ที่สามารถยืนยันได้ว่าสิ่งที่เป็นปัญหาและท่านอยากจะแก้นั้นเนี่ยท่านมีความคิดยังไงและมีกลุ่มสนับสนุนกลุ่มเครือข่ายต่างๆที่จะเข้ามาหนุนช่วยนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะของการจัดเวทีวันนี้เนี่ยจึงเป็นการจำลอง